สบายดีพี่น้องสบายดี บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วเนาะหลายวันแล้ว มื้อนี้น้องชายเพิ่นพามาเฮ็ดฮั้วล้อมสวนมะพร้าว มะพร้าวก็ยังแหน่บ่ยังแหน่นี่ล่ะ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นหญ้านี่ล่ะ ยังบ่ทันได้ตัดเนาะ ถือว่าล้อมฮั้วแล้วกันงัวกันควายก่อน เพราะว่าตกหน้าแล้งอะ เพราะอยู่ในช่วงท้ายๆเดือนธันวาแหละ เขาเจ้าปล่อยงัวปล่อยควายก็สิมากัดมากินสวนมะพร้าวปลายนา เป็นเกษตรพอเพียงดอกพี่น้อง ถือว่าเฮ็ดบ่หลวงบ่หลาย เฮ็ดพอแต่ว่าม่วนอกม่วนใจซื่อๆ จัดไปกับน้องชาย ตกอยู่ประมาณมื้อหนึ่งกับครึ่งพู้นแหล้วเนาะ จั่งล้อมฮั้วแล้ว บรรยากาศค่อยค่ำลงแลง โอ้ย ไปไสก็บ่ได้ดอกสภาพแนวนี้ คิดฮอดบ้านเกิดเมืองนอน นี่เนาะ พวกตัวอันตรายนั่นแหละเนาะ
กะ
เกิดใหม่นำแล้วก็มี ซ้อนกันขึ้นมา ก็บ่หลวงบ่หลายพี่น้องเอ้ย
เสา
พอได้อยู่กับงัวกับควายล่ะแต่ละมื้อ
เสาลูกค้า